สวัสดีครับผมยุ่สีกรุงอรุณสวัสดีนะครับการที่สมัครเป็นสมาชิกของสีกรุงมันจะแบ่งมาเป็นสอนขั้นตอนขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเราการเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัครแล้วก็เราขอร้อยคุณช่วยซื้อประกันเวทกับตัวคุณเองในเบี้ยสัก200หรือ2องบาทคุณก็เป็นสมาชิกเราแล้วพอเป็นสมาชิกพมเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันไปหรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันไปเราก็ให้ส่วนลดคุณตามอัตราส่วน เช่นนะบริษัทกออาจจะลดใคุณ12บสองซนะแต่นี่คุณจะจ่ายเบี้ยโดยตรง2 0,000บาทคุณเป็นสมาชิกของสีกุมโบเกอร์ด้วยระบบ MGM คุณก็ได้ลด1 2คือแทนนี่จ่าย2 0,000ืนก็จ่ายเหลือ1มื่นเเพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสีเป็นสมาชิกเราก็สมาชิกก็ได้ลด17ื่เหลือ1 7ื่นเจหมือนกันลดไป24 0 0คุณก็จะได้ค่าแนะนํา1%นะก็คือ200บาทหรือมากกว่านั้นนะถ้าคุณคิดว่า อาชีพนี้แค่แนะนําคุณก็มีได้ได้แล้วแล้วทําให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วยคุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกันแล้วก็ไปสอบบัตรพอสอบบัตรในหน้าได้อันนี้คุณขายประกันไปได้ละเพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้าแต่ถ้าบอคุณสอบบัตรในหน้าป๊อบเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้ละเราจ่ายคอมคุณได้ละ แล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลยถูกต้องตามกฎหมายเลยนั้นบัตรในหน้าพอคุณสอบปุ๊บเนี่ยนะพอครบหนึ่งปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นะบ้านเรานะคนที่จะทําอาชีพนี้จะต้องมีบัตรในหน้าหรือมีบัตรตัวแทนส่วนบัตรตัวแทนเนี่ย จะน้อยกว่าเพราะเนื่องจากว่าปัตรตัวแทนต้องสังกัดบริษัทแต่ซีคุนโบเกอร์ส่งตั้ง30กว่าบริษัทเราต้องใช้บัตรในหน้าเพราะนั้นบัตรในหน้าส่งได้ทุกบริษัทเลยนะเพราะนั้นอยากจะชักชวนนะเพื่อนเพื่อน,น,นทุกๆคนนะเข้ามาศึกษาโล MGM เราแล้วก็สอบบัตรในหน้าเป็นมืออาชีพนี้ได้เลยนะ m g m สอนให้คุณขายแค่เบื้องต้นพอขายเป็นวอยกขายนะ ให้ชักชวนคนมาขายแทนคุณคุณให้ความรู้กัชบชาวบ้านเขาการที่มาสมัครเป็นสมาชิกสีกุ้งโบเกอร์แน่นอนเราก็อยากให้คุณเข้า,าอบรมความรู้พื้นฐานเรื่องประกันภัยเมื่อเป็นรถยนต์อักคีเบตเตอร์เรตมาลินทุกอย่างของประกันวิยาัยเราสอนหมดทั่วประเทศเลยสาขาแล้วก็อบรมเฟิร์สเฟิร์สสเต็ปผ่านไปแล้วก็เน็กสเต็ปความรู้เรื่องไม่ไม่ใช่รถยนต์ละอาจจะเป็นเรื่องอักคีเรื่องเบตเตอร์เรตเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวรถยนต์ละ ก็เป็นความรู้เพราะประกันภัยมีสินค้าหลากหลายมีตั้งเป็นแสนแสนอย่างประกันอุบัติเหตุของเด็กประกันโรงเรียนประกันเด็กนักเรียนในในโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสียเกิดขึ้นประกันไปเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาเราก็จะมีเจ้าที่ของเราโดยเฉพาะผู้จัดการสาขาทั่วประเทศสา,สาขาล่าสุดเราเพิ่งเปิดที่ชุมพรทุกคนเป็นพี่เลี้ยงคุณ นะสอนคุณให้มีความรู้แล้วเรายังมีนะระบบไลแอดที่เอาไว้ตอบคำถามคุณได้ทั่ประเทศ24ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุดไม่ว่าเป็นสารวัตทิ์วันหยุดราชการเราสอนคุณได้เลยเราเป็นบริษัทเดียวที่สามารถขายประกันไทยได้24ชั่วโมงเลยนะด้วยระบบไลแอดเราคุณคุยกับพนักงานของเราได้24ชั่วโมงเลยแม้แต่พรบคุณหมดวันนี้สมมติว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ สี่โมงครึ่งคุณจะซื้อประกันที่ไหนล่ะแล้วคุณไม่มีประกันเอาพราบรแล้วกันง่ายๆถ้าเกิดพรบรขาอยอายุแล้วคุณจะเสี่ยงกันในการขับรถไปแล้วตำรวจจับคุณเนี่ยฐานที่พรบรขาอยอายุถูกปรับสองหมื่นบาทคู่แม่ากการที่เราบริการคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงรถเก๋งคันหนึ่งเบี้ยหกร้อยสี่ห้าคุณไลน์มาคุยกับเราแล้วโอนเงินด้วยระบบธนาคารมาให้เราเราก็ออกคุปองทันแล้วผ่านมือถือเข้าไปเลย ส่วนกรรมฐานตัวจริงก็อีกสามวันส่งไปให้คุณแต่มีผลคุ้มของเดียวนั้นละนั่นคือสิ่งที่วิเศษสุดเลยนะคุณติดขัดอะไรเราก็เป็นคนสอนคุณเพราะนั้นไนเราเปิดยีสบสีมมม่ชั่วโมงเอาไว้ดูแลเชื่อแน่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทปันไัย,ยังไม่มีบริษัทไหนขายประกันแบบยมมมี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับสีกุ้งโบเกอร์เพราะฉนั้นอยากจะชวนคุณมาเป็นสมาชิกเราเลยสีกุ้งโบเกอร์เนี่ยณนะวันนี้มีสมาชิกนะฮะนะสมาชิกเราแสนเก้าหมื่นคนประมาณ นะฮะโดยประมาณเรามีพนักงานเอาไว้ดูแลสมาชิกอยู่5 0 0กว่าคนทุกประเทศนะครับแล้วคนที่จำนวนแสนเ0 0าหคนที่เป็นมืออาชีพที่มีบัตรในหน้า2,000 0กว่าคนปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเรามีเบี้ย2 6 0 0กว่าล้านหลายคนคิดว่าสิลคโบุ๊กร์มีเบี้ย2 2,000กว่าล้านเหรอปี2019ซึ่งเป็นปีนี้แหละเราตั้งเป้าหมายเราต้องมีเบี้ย3 3 3 3ล้าน การเติบโตเราโตยี่สกว่าเปอร์เซ็นต์ธุรกิจไหนก็แล้วแต่ไม่มีโตยี่สกว่าเปอร์เซ็นต์หรอกมีเราน,นั่นเองทำไมประชาชนต้องเลือกซื้อกับเราอะพี่เราถูกคุ้มกวองดีบริการเยี่ยมแล้วมีรายได้กับทุกคนอาชีพนี้ถ้าเราไปบอกแล้วเขาตั้งใจฟังผมเชื่อว่าทุกคนสมัครแน่นอนเลยมันเป็นธรรมชาติของคนทั่วทั่วโลกนี่อยากจะซื้อของถูกของดีบริการเยี่ยมเพราะฉะนั้นถ้าผมถูกกว่าแลวดีกว่าท่านยินดีผมไม่ไนละ ใช้บริการผมนะครับนะสีลุมโบเกอร์นะดูแลท่านได้ตลอดเวลาเลยครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ